สวัสดีครับวันนี้ก็ มาแก้ไขปัญหาน้องหนูเข้ารถนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ตะแกรงนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ ของ กรองอากาศ รถ10 ล้อนะครับตัดมาใส่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่ไปแล้วแต่ว่ามันยังเหลือช่องเล็กๆนะครับหนูสามารถลอดเข้าไปได้ พอดีช่วงโควิดนะครับ รถจอดนาน หนูมันมาทุกวันแล้วมันก็รู้ช่องเข้านะครับ มันก็เลยเข้าไปทำรังในรถนะครับ ยังดีที่มันยังไม่กัดสายไฟนะครับมาเห็นก่อน วันนี้ก็เลยเอาใส่ ตะแกรงนะครับปิดทุกช่องนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับเช็คดีๆนะครับ รถจอดนานปัญหานี้ หนูเข้าแน่นอนนะครับ ก็ใส่ตะแกรงเหล็กไปเลยยอม เจาะรถ2รูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครเจอปัญหา น้องหนูเข้ารถนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ